จัดอุปกรณ์และทดลองตามลำดับดังนี้ 1. วัดอุณหภูมิของอากาศที่ปลายท่อในแนวนอนและแนวตั้งของแบบจำลอง 2. จุดธูปแล้วสังเกตการเคลื่อนที่ของควันธูป 3. จุดเทียนไข นำแบบจำลองมาครอบ ธูปมาจ่อที่ปลายท่อที่อยู่ในแนวราบ สังเกตและบันทึกการเคลื่อนที่ของควันธูป 4. วัดอุณหภูมิของอากาศที่ปลายท่อในแนวราบและแนวตั้งอีกครั้งหนึ่ง บันทึกผล 5. นำธูปมาจ่อที่ปลายท่อที่อยู่ในแนวตั้ง สังเกตและบันทึกการเคลื่อนที่ของควันธูป